ตัวแมกม่าลาวาเขาทำมาจากอะไร ถึงมันได้ประสิทธิภาพสูง
ตัวแมกม่าเนี่ย มันจะหนึ่งในหลายตัวนี่มันจะมีสารตัวหนึ่งเรียกว่าซิลิโคนเวดดิ้ง และก็ตัวดูดซึม เวลาทำไมมันถึงได้ผลต่างจากทั่วๆไป ก็คือเวลาเราฉีดโดนใบพืชอย่างเงี้ย มันจะดูดซึมเข้าสู่ใบทันทีเลย
อืม
มันเปียกแต่ว่าเปียกแบบดูดซึมไม่ได้เปียกแบบรอแล้วเหยแห้ง
อืมอืม
คือจะดูดซึมเข้าใบภายในหนึ่งถึงสองนาที พอดูดซึมปุ๊บจนแห้ง จะเคลือบใบด้วยซิลิโคนเวดดิ้ง ตัวซิลิโคนเวดดิ้งเคลือบใบเพื่อไม่ให้ยาและปุ๋ยระเหยออกจากใบ
อืม
กลางคืนหนอนเพลี้ยแมลงมากินยาก็ยังอยู่ที่ใบเนี่ย
อ๋อ
มันก็เลยตาย
อืม
แต่ตัวอื่นทำไม่ได้แบบนี้
ใช่ใช่
เพราะตัวอื่นฉีดปุ๊บใบเปียก เปียกโดนแดดอย่างเงี้ย ก็ระเหยไปกับยา
อืม
เปียกเพื่อรอระเหย แต่ตัวนี้เปียกโดยการดูดซึมเข้าเหมือนกับหยดน้ำใส่กระดาษ ซึมแบบนั้น ซึมเสร็จยังไม่พอเคลือบใบเป็นฟิล์มบางๆ เพื่อไม่ให้ยาระเหยออก
อ๋อนั่นเองมันมีประสิทธิภาพดีขึ้น
นี่คือข้อแตกต่าง
อ๋อ
จากทั่วๆไป
อืม นั่นเองว่าทำไม การที่เราฉีดไปเนาะ
ครับ
มันถึงแตกต่างจากยาที่เราซื้อทำตามท้องตลาด
อืม ส่วนตัวลาวาทำไมได้ใบอย่างเงี้ย ตัวลาวาเขาจะรวมธาตุอาหารเป็นปุ๋ยน้ำสูตรรวมธาตุอาหาร อยากประหยัด เอาลาวาขวดเดียวได้ธาตุอาหารสิบสามตัว
อืม
คุ้มกว่าไปซื้อ
อืมอืม
สี่ห้าขวดราคาสามสี่พัน
ใช่ใช่ก็เมื่อก่อนอะใส่หลายอย่างเนาะ
ครับ
ใส่หลายอย่างนู่นนี่นี่นั่น
ครับ
ใช่แต่ตอนเนี้ย ใช่แมกมากับลาวาแล้วก็ใส่อีกไม่กี่ตัว
ครับ
ประสิทธิภาพสูง
ประหยัดกว่ากันไหมล่ะ
ประหยัดกว่ากันเยอะ
<laughs> ถ้ากลัวเจ๊กเขาขาดทุนไปซื้อช่วยเขาหน่อย
<laughs>
<laughs> ใช่ไหม
เออ
ไม่ต้องกลัวเขาขาดทุนเราได้กำไรน่ะดีที่สุด
ใช่ใช่แล้วฉีดไปเนี่ยเนาะ โอ้ยตอบโจทย์ตอบโจทย์ดีมากอ่ะ
ครับ
เออ
บางคนไม่เชื่อหาว่าโม้ก็เอาไปลองไปใช้ดู
ใช่ ดูมา ปีที่แล้วดูมา
ครับ
โอ้ยอย่าซื้อเลยเนาะมันแพงแพงจริงๆเดี๋ยวใช่ไม่ได้ผล
อือฮึ ครับ อือฮึ
เออพอแฟนเขาก็เปิดดูเนาะ
ครับ
อืมเขาใช้กันดีนะเขาใช้กันดีนะ
อือฮึ
อ่ะ ในเมื่ออ่ะเขาอยากใช้ก็เลยว่าเอาสั่งยางละขวดไง
ครับ
ใช่นั่นแหละพอมาฉีดขวดแรก
ครับ
เออ ขวดแรกหมดโอ้ รู้เลยว่าดี
ดีเลยเหรอ
ใช่ดี ใบหนาใบเขียวใบใหญ่
ครับขอบคุณครับ
แล้วก็เพลี้ยไม่มารบกวน
อืม
ใช่
ขนาดนั้นเลย
เออ
แสดงว่าใช้ได้ผลจริงๆนะเนี่ย
ใช่ได้
ไม่ได้โม้นะ
ได้ผลได้ผล
ไม่ได้โม้อะไรกันนะ
<laughs> ไม่ได้โม้
เนาะมันต้องได้ผลถ้าไม่ได้ใบไม่สวยขนาดนี้หรอก
ใช่
ดูใบขนาดนี้เราก็รู้ใบขนาดนี้เนี่ย ใช่ไหมล่ะ
ใช่
คือถ้าฉีดแล้วหนอนเพลี้ยแมลงมันมันมากวนเนี่ย มันไม่ได้อย่างนี้หรอก
ไม่ได้ไม่ได้ แล้ว มาเกาะถามว่าที่สวนเนี่ยใบสวยตลอดทุกปีแต่ปีนี้ใบสวยมาก
ครับ อือหือ
อืม
สวยกว่าเมื่อก่อนนี้เยอะ
สวยสวยกว่าเมื่อก่อน ใบจะเขียวใบจะมันใบจะหนาใบใหญ่
อ๋อ แล้วใบมันอย่างเงี้ยมันมันสวยจริงๆเนี่ยนะ
สวยกว่า สวยจริงๆ <laughs>